สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับวันนี้ก็เดี๋ยว มารีวิวแผง550แผงนะครับไอ้550วัตต์นะครับผมเนาะเป็นแผงมือสองนะครับเป็นมือสองแตกร้าวนะครับที่ผมได้มาล่าสุดนะครับวันนี้ก็จะเอาขึ้น หลังคานะครับแพนไปที่หลังคาเลยครับผม จะเอาขึ้นหลังคานะครับเดี๋ยวจะมาลองรีวิวกันก่อนนะว่า เวลานี้เป็นเวลา อีก10นาที10โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูแรงดันแล้วก็กระแสกันนะครับว่ามันจะออกดีไหมนะครับสำหรับแผงที่แตกที่ร้าวนะครับ แต่ว่าผมไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆซื้อนะครับผมเนาะแล้วแต่นะครับผมขนาดผมไป เลือกเองนะครับยังมีปัญหาเลยนะครับที่ผมทำคลิปออกไปนะว่า มันแตกมันร้าวแล้วเขาใช้ซิลิโคนใสนะครับยา อุดรอยรั่วหลุดรอยแตกเอาไว้นะครับแต่ว่าแผ่นนี้มันไม่มีนะครับไม่มีนะครับแผ่นที่มันอุดรอยรั่วอยู่ตรงนู้นนะครับผมเนาะ ก็เลือกผมเลือกเองยังพลาดเลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองวัด แรงดันแล้วก็กระแสกันนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผม เนาะ ฝั่งนี้กันนะครับ แผงนี้เป็นแผง550วัตต์นะครับเป็นแผง ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ผมอ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวผมจะวัด แรงดันให้ดูนะครับผม ครับขอ เตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับนะครับ นี่ ได้44โวลต์นะครับนี่ 44.2 นะครับผมแผงแตกนะ นี่นะครับเห็นไหม44.2 นะ550วัตต์นะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับผมแผงมือ2แผงแตกนะได้44โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาช็อตกระแสกันนะครับผม นะครับช็อตกระแสนะครับตอนนี้ได้8แอมป์เลยนะนี่นะครับ 8.52 แอมป์นะครับผมแผงมือ2นะ550นะครับนี่ได้8แอมป์นะครับผมเวลานี้ก็เป็นเวลา10โมงนะครับ10โมงนะเวลา10โมงนะครับได้8แอมป์นะนี่นะครับ เราตั้งแผงอาจจะตั้งไม่ถูกนะครับเนาะตั้ง ชันเกินไปนะครับมันไม่ได้องศานะครับก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ8แอมป์นะ 8.5 นะครับผม เนาะสำหรับแผงมือ2นะครับ โอเคครับผม นะครับตอนนี้แผงก็ขึ้นหมดแล้วนะครับผมเนาะ เรียบร้อยนะครับผม ขึ้นหมดเกือบทุกแผงแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ชมผลงานกันก่อนนะครับนี่ ขึ้นหมดแล้ว นี่นะครับผม เดี๋ยวมาคำนวณกันนะครับว่ามันจะ ผมจะทำเป็น2 string ไหม หรือจะ ทำเป็น string เดียวนะครับผมเนาะ นะครับเพิ่มเข้าไปอีก ฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งนู้นด้วย นี่นะครับผม